สวัสดีจ้า มาปลูกต้นดอก อยู่นี่เขาเอิ้นสตีมัวเนาะ เอว่า เอว่ามันคือดอก เอ่อ เนี่ย คือดอกเขาเอิ้นหยัง คือผีเสื้อไหม มีหลายสีเด้ นี่ แต่ว่ามื้อนี้สิใส่สีเหลืองเนาะ เพราะว่า เพราะว่าอันมันใกล้เทศกาล เอ่อ ไข่กระต่ายเนาะ เนี่ย เทศกาลไข่กระต่าย ที่จริงแล้วเอมี่ มันมีอยู่แล้วล่ะ อัน อันหมู่อันที่อัน หมู่ที่เราปลูก เป็นหัวเนาะ มันขึ้นแล้วแน่ละล่ะ ดอก เอ่อ ไข่กระต่ายนั่น ดอกที่เขาเจ้าเอามาใส่ในเทศกาลน่ะ มันขึ้นแน่แล้ว แต่ว่า อันนี้สิปลูกแล้วไปตั้งหน้าบ้าน หน้าบ้านเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน สิเอาดอกใหญ่นำ นี่ อันนี้ดอกเป็นดอกใหญ่ เป็นสั้น เพียเหลืองใหญ่สีส้ม เอสิเฮ็ดแบบว่าเอาดอกใหญ่เอาไว้ตรงกลางจักต้นหนึ่งแล้วก็ที่เหลือริมๆจะใส่ดอกน้อยเนาะจ้ะ เนี่ยเอาไว้ตรงกลางเนาะ ดอกน้อยก็ดึงเอาอยู่ในนี่เลยจ้ะ เอซื้อเป็นอันนี้มาแล้ว ซื้อเป็นอัน เนี่ย เพราะว่าส่วนตัวแล้วพ่อใหญ่เลามักดอกไม้สีเหลือง แต่ว่าส่วนตัวเอมักสีม่วง <laughs> เนาะจ้ะ ดอกไม้ ดอกไม้หมู่นี้มันแตกไว นี่ล่ะ เอาส่ำนี้พอเนาะจ้ะ มัน มันจั่งบ่รกเกินไปเนาะ เพราะเดี๋ยวเราก็แตกใหญ่ออกมาอีก เอาดินมาลงแล้วก็ไปวางหน้าบ้านเนาะจ้ะ มาเอาใส่ดินจักหน่อย แต่ว่าดอกอันนี้เด้อน้องกวางมัก น้องกวางมาตามหามีแต่ต้นอันนี้เด้อ นำหาถอนกินของข่อยหมดเด้อนี่ แต่ว่าสิไปตั้งไว้หน้าบ้านเสี่ยงเบิ่งเนาะจ้าได้ก็เอาบ่ได้ก็ถ้าเลาอยากกินก็ให้เลากินเนาะจ้าเพราะว่า บ่หวงบ่แพงแบ่งกันกิน <laughs> น้องกวางมัก มักเป็นพิเศษเลยจ้ะต้นอันนี้ เราเรากัดแล้วเราดึงขึ้นนะมันก็สิต้นมันก็สิถอนไปนำ นี่ล่ะจ้าแล้วแล้ว แล้วก็ไปตั้งหน้าบ้านเลยเนาะ ใส่ดินจักหน่อย ช่วงมื้อนี้อากาศดีแรง นี่ล่ะจ้า แล้วแล้ว ที่จริงอั่นมันมีเอใส่ดอกใหญ่ไปดอกหนึ่ง ต้นหนึ่งเนาะจะใส่ต้นหนึ่งที่เหลือเป็นดอกน้อย เป็นดอกน้อยเนาะนี่ดอกใหญ่ดอกใหญ่แล้วก็ใหญ่งามอยู่ดิ ดอกใหญ่แล้วก็ใหญ่งามอยู่ นี่แหละจ้าขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งนะจ้าเนาะเดี๋ยวอั่นไปเบิ่งกันเดี๋ยวสิไปวางไว้หน้าบ้าน ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า